สวัสดีครับ อยู่กับเจริญทรัพย์ประดับยนต์นะครับ พามาดูรีวิวเบื้องต้นนะครับของกล้อง 360 หรือกล้องรอบคันที่เป็นระบบ 3D นะครับ ตัวกล้องเราสามารถแตะนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ด้านซ้ายได้หมดนะครับ ด้านหลังนะครับ ดูได้หมดนะครับ อันนี้เป็นระบบ 3D นะครับ ตัวกล้องเราจะแตะเลือกได้เลยนะครับ กล้อง 360 มีข้อดียังไง เดี๋ยวตอนเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ จะตัดออโต้ ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นภาพจำลองรอบคันนะครับ ให้เวลาเราถอยนะครับ เราจะสามารถเห็นด้านข้างทั้งหมดนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ อันนี้อยู่ในหมวดกล้อง 360 นะครับ ที่เป็นระบบ 3D นะครับ จะเห็นภาพจำลองรอบคันนะครับ เราปลดออกนะครับ จะเป็นกล้องหน้านะครับ ตอนขึ้นรถนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือระบบ 3D นะครับ ที่เป็นกล้องรอบคันหรือ 360 ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ลองดูภาพข้างนอกนะครับ จะมืดนะครับ ถ้าผ่านกล้องภาพก็จะสดใสหน่อยนะครับ แตะดูได้นะครับ เป็นออโต้ได้แตะดูได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็น 3D ก็ได้ 3D เราก็จะกลิ้งดูได้